อาบน้ำสะอาดหรือเปล่าทำไมไม่ขัดขี้ไคลบ้างนะครับกำลังมาแรงนะครับกับประเด็นไฮโซคอคาร์บอน หลายๆคนเนี่ยเข้าไปโจมตีเขานะครับบอกว่า คอดำแบบนี้เนี่ยทำไมไม่ขัดขี้ไคลบ้างอาบน้ำสะอาดหรือเปล่าไอคอคาร์บอนหรือว่าคอดำเนี่ยในทางการแพทย์เราจะเรียกมันว่าเป็นภาวะผิวหนังช้างนะครับหรือว่า acanthosis nigricans นะครับซึ่งเป็นภาวะที่ผิวหนังเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงสองอย่างนะครับอย่างแรกเลยก็คือมันจะหนาตัวขึ้นและอย่างที่สองคือสีมันจะดำคล้ำมากขึ้นสาเหตุที่พบบ่อยของไอภาวะนี้นะครับก็คือโรคเบาหวานนั่นเองนะครับหรือว่าเป็นภาวะที่ดื้อต่ออินซูลินผลิตอินซูลินออกมาเยอะมากขึ้นไปทำให้ไอเซลล์ที่เป็นเซลล์ผิวหนังนะครับกับเม็ดสีเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นภาวะนี้เนี่ยขัดผิวยังไงก็ไม่หายนะครับเพราะว่าไอชั้นผิวหนังกับเม็ดสีที่มันถูกสร้างขึ้นมาเนี่ยมันหนามันเยอะขัดออกไปเนี่ยมันก็ออกไปได้แค่ขี้ไคลบนบนนิดเดียวและถ้าขัดมากเกินไปเนี่ยเผลอๆมันระคายเคืองแล้วมันกลายเป็นว่ามันดำคล้ำกว่าเดิมด้วยการรักษาที่ถูกต้องของภาวะนี้นะครับก็คือให้เข้ามาพบแพทย์นะครับเพื่อที่ได้หาสาเหตุของเขาจริงๆแล้วจะได้แก้ปัญหาให้ถูกจุดสรุปนะครับว่าคอคาร์บอนเนี่ยไม่ได้สกปรกนะครับเป็นภาวะหนึ่งทางการแพทย์นะครับเพราะฉะนั้นแนะนำให้เข้าไปพบแพทย์เพื่อหาสาเหตุเพราะว่าคุณเนี่ยอาจจะเป็นเบาหวานก็ได้ ถ้าชอบฟังความรู้สาระแบบนี้เนี่ยก็แนะนำให้ติดตามนะครับแล้วก็ฝากแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยครับ